ออกมา ออกมา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แล้วใครส่งของมา เพิ่งเห็น ช่วงนี้คนส่งของมาให้กินให้ใช้ก็ไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ได้เอ่ยนามแล้วก็หลอนๆนะครับส่งอะไรมาอีกนะ ไม่รู้ใครส่งอะไรมาอีก ใหญ่มาก ไม่รู้จะบอกว่าใครเป็นเจ้าของอีกนะตามหาเจ้าของอีก อ่านแต่ชื่อไม่ได้อ่านนามสกุลเออลังเลย อะไรมาจากหาดใหญ่ พอพอรู้อ้าวมันสงสัยว่าของเราเซียม ไม่ไม่ใช่ของเราแหละ ไม่ใช่แน่ๆ ไม่ใช่แน่ๆแล้วก็ไปอ่านชื่อใหม่เอ้า สุชาติจวงทองนี่หว่าไอเราก็สุชาติทองหวาน คนละที่คนละบ้านคนละ คนละเรื่องกันเลยคนส่งเอ้ยใครคนส่งว่านะดีนะไม่ได้แกะข้าวกล่องเราเสียหายครับผม
ผมว่าเขาส่งผิดบ้าน
แล้วก็ไปหาแม่แม่โทรหาพี่ชาติเพราะว่ารู้จักกันครับผม อ่ะที่บ้านฝนตกมาหน่อยหนึ่งครับผม
เดียว พอหลังตังมาถึงเลยก็แกเลย
จริงเหรอ
เขาท่าทีเลย
อ๋อ
บอกว่าแกทีแค่นั้นสู้ช้างเราอยากเตือนอะไร กับแกเลย
อ๋อ
พอเลยก็เลยเอาไปก็กูเร็ว
เบียดกันนะ
เรียกเร็วเพิ่งบอกเลยชื่อว่าคือจะหลวงต้องจะหลวงต้องคนลุกเลยต้าเหม
อ๋อ
เคยเล่าแม่เลยว่าพี่ชาติ
อ๋อ
อย่ารอยกันเลยตัวพี่เบลเลย เราต้องมือเลยเลย
เออ
เลยมาดีก่อนเลย
เออเออคน
มามานึกไปไปฮื้อไปฮื้อกันมานึก
ไม่เมื่อตู้มันก็มีอยู่จริงๆ
อ่า
ก็ก็ไม่ถูกหรอกหน้า
ไม่แล้วเราสู้ช่วยใช่ไหม
ใช่
พวกสู้พวกสู้เลยว่าคนสักคนหนังอะไรอยู่
อ๋อ
พอว่าซึ่งพอหลังว่าใครส่งข้องมาให้เราวะเพราะว่าคนส่งข้องมามากันว่านี้
อ๋อครับ
ส่งข้องมาหลังเจ๊จามกันบอกให้สุชาติแกเลยโอเคเลยเอาไม่ย้ายแล้ว
ดอกอีเวนเลย
มัน
ผมตั้งแต่ได้เลยนี่ก็
ครับ
ได้อีเมล
ล็อกยังหยัด เดี๋ยวลงใต้คลิป